สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายพร ชาแนล จ้ะเบิ่งบ่ได้มาเบิ่งเลย สวน มีแต่เฒ่าแก่เราเบิ่ง มะเขือเทศเราสิสุกแล้วเป็นของเฒ่าแก่แล้วบ่แม่นของยายพร ชาแนล แล้ว ยายพรเราบ่ได้มาเบิ่งเลย เราเขียนให้เฒ่าแก่ เราปลูกอัน เราปลูกหอมแหม มันบ่ได้ลกหญ้าให้เรา หญ้ากับหอมจักอันใดเป็นอันใด อันนี้ของยายพรปลูกอยู่แปลงนี้ยายพรปลูก ยายพรปลูกผักกาดนี่ผักสลัดนี่แหล้ว กับผักตังโอ ผักตังโอบ้านเฮานะจ๊ะ แล้วก็บักพริกปลูกให้เรา แต่เราดูแลเอง <laughs> เราดูแลเอง ยุงหลาย นี่ก็อีกจุ่มหนึ่ง อันที่มีมีหญ้าหลายๆถ่ายวันเสาร์จ้ะอันนี้ถ่ายวันอาทิตย์ยามมื้อแลง ตอนที่ถ่ายตอนมีหญ้าน่ะว่าสิมาลกหญ้าให้เรา เราจัดการไปเบิดเลยกับเมียเราสองคนเฒ่าแก่ ถึงผักก็เหลือแต่ เหง้า <laughs> เหลือแต่เหง้าเอาไปจนเกลี้ยง ตีต้นหอมเรา ได้แต่หดจ้ะหดน้ำให้เอาน้ำให้มันกินจักหน่อยหดสวนให้เราหน่อยนึง หม้องนี้ก็เกลี้ยง มีตังพร้อม จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพรแหน่เด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายพรแหน่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ